เรื่องย่อหนังไทยในครั้งนี้พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องฝนเดือด สิงหะศิวนนท์ภาพยนตร์ โดยศรีแพรสิงหะศิวนนท์เสนอ ร้อนเพราะรัก หนาวเพราะเกรงใจ เย็นต่อไปไม่ไหว ฝนนี้ ฝนเดือดของเกรียงไกรสอน นำแสดงโดย สมบัติเมธานี นวรัตน์ยุตตนันท์สมภพเบญจาธิกุล เดือนเต็มสาริตุล ลักษณ์อภิชาติ ดวงชีวันโกมลเสน สมชายสามิภักดิ์ ลอตอก ชูศรีมีสมมน สีเทา กำกับการแสดงโดยชุมพรเทพพิทักษ์ อำนวยการสร้างโดยศรีแพร สิงหศิวานนท์ เป็นภาพยนตร์ 35 มม หรือเสียงภาคลงในฟิล์ม เข้าฉายเมื่อปีพ.ศ. 2522 สำหรับเรื่องย่อฝนเดือดเริ่มจากฝนสีมา แสดงโดยสมบัติเมธานี เดินทางมาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตลาดตาคี ในขณะที่ฝนกำลังตกหนัก เมื่อฝนจัดการเช่าที่พักเรียบร้อยแล้ว ก็ลงมาสั่งอาหารในโรงแรมนั่งกินอยู่คนเดียว ขุนโคนสมอ แสดงโดยฉัตรมงคลชัย กับลูกน้องก็นั่งอยู่ในร้านนั้นด้วย เมื่อเห็นฝนกับคนแปลกหน้า และท่าทางยี่ยวนกวนตีน จึงสั่งลูกน้องให้เข้าไปหาเรื่อง แต่ก็ถูกฝนเล่นงานจนหนีกันหมด ฝนกลับไปที่ห้องพักเพื่อที่จะพักผ่อน พอดีบอยมาเคาะประตูเรียก และบอกขี้เมาคนหนึ่งจากผู้หญิงมาขายให้ เพราะไม่มีค่ารถค่าโรงแรม ฝนจึงรับปากจะช่วยเหลือขี้ยา จึงไปบอกกับลำไพแสดงโดยเดือนเต็มสาริตุลให้ขึ้นไปหาฝนที่ห้อง แต่ลำไพไม่ยอมฝนจึงลงมาหาลำไพที่ห้องเอง และเปลี่ยนให้ขี้ยาไปนอนที่ห้องของตนแทน ทางฝ่ายขุนได้พาตะวัน แสดงโดยสมภพเบญจาธิกุลซึ่งเป็นลูกชายกำนันผู้ที่มีอิทธิพล เพื่อที่จะมาแก้แค้นกับฝน โดยสั่งให้ลูกน้องกลับไปทำร้ายฝนในห้องพักที่โรงแรม ปรากฏว่าขี้ยาที่นอนอยู่ในห้องเป็นผู้รับเคราะห์แทน เพราะขี้ยาได้เข้าไปนอนแทนฝนตั้งแต่กลางคืน สร้างความเจ็บแค้นให้กับขุนและตะวันเป็นอันมาก รุ่งขึ้นฝนได้พาลำไพมาที่บ้านไร่ของน้าชาย แต่ไม่พบก็พบแต่น้าสะใภ้ซึ่งไม่ยอมให้ฝนที่จะเข้าบ้าน ในขณะที่กำลังถกเถียงกันอยู่นั้นพอดีน้าชายของฝนกลับมา และขอร้องให้ฝนออกไปจากบริเวณไร่ของตน ฝนพยายามสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของพ่อและแม่ของตนที่ถูกฆ่าตายไป แต่ก็ได้รับการบ่ายเบี่ยงจากน้าชาย และบอกกับฝนไปว่าเป็นเรื่องของกฎหมาย ฝนจึงขอเข้าไปกราบศพพ่อและแม่ที่หลุมฝังศพก่อนที่ฝนจะกลับฝนก็ได้ฝากลำไพไว้กับน้าชายและกับน้าสะใภ้เพราะตนไม่มีที่อยู่แน่นอน กลัวว่าลำไพจะต้องมาลำบากกับตนด้วย แล้วฝนก็จากไป และที่ท่ารถเมล์ฝนได้พบกับสารวัตรแสดงโดยคมธานินและนายอำเภอ ซึ่งมารอรับท่านรอง ที่จะมาตรวจราชการในวันนี้ สารวัตรได้เตือนกับฝนให้ออกจากตำบลนี้ ฝนบอกเรื่องเมื่อคืนนี้ตนไม่ผิด สารวัตรก็ได้แต่เตือนด้วยความหวังดี รองแสดงโดยลอตต็อกได้เดินทางมาโดยรถเมล์ถึงตาคีด้วยท่าทีโออาเพราะการแต่งตัวของรองขุนและลูกน้องที่เดินตามมา เมื่อถึงที่เปลี่ยว ขุนและลูกน้องจะจัดการลอกคราบรองเสีย รองได้ก็บอกกับขุนว่าตนเชื่อรองเพราะมาหาเพื่อนเท่านั้น ขณะนั้นนายอำเภอและสารวัตรเดินค้นหาท่านรองใหม่ แต่ก็ไม่พบ พอดีขุนและพวกเดินผ่านมา สารวัตรจึงถามว่าพบท่านรองไหม คำว่าท่านรองทำให้ขุนตกใจมาก เพราะคนที่ตนไปลอกคราบมานั้น ก็เป็นชื่อรองเหมือนกัน จึงกับรับปากว่าจะไปดูให้ที่ตลาด ขุนและพวกก็จึงเอาของมาคืนให้กับรอง และพูดจาอย่างพินอบพิเทาพอดีกับฝนเดินทางมาทางนั้น ขุนและพวกเห็นฝนเข้าก็หลบ รองก็ได้แต่พบฝนและก็ดีใจ และบอกว่าจะไปพักที่ซ่องของอรชรแฟนเก่า แล้วรองก็จากไป ขณะนั้นพอดีตาบทิพย์แสดงโดยนวรัตน์จุตานันท์ขับรถมาด้วยความเร็ว และเฉียวเอากับฝนเข้า แต่ฝนก็หลบทัน และกระเซ้าจนตาบทิพย์โกรธ สารวันแสดงโดยลักษณ์อภิชาติ และดวงดี แสดงโดยสีเทากระโดดลงมาจะเล่นงานฝน พอดีสารวัตรและนายอำเภอยืนอยู่ตรงนั้นด้วย ก็เลยแก้เก้อยืนคุยด้วย พอดีกับตาบทิพย์เรียกดวงดีและสารวันขึ้นรถกลับไป รองได้มาที่ซ่องของอรชรแสดงโดยชูศรีมีสมมนอรชรดีใจมาก ถึงกับปิดซ่องต้อนรับรอง ซึ่งเป็นแฟนเก่า ที่บ้านของกำนันดิบแสดงโดยสมชายสามิภักดิ์กำลังนั่งปรึกษากับลูกน้อง เรื่องที่ดินของชาวบ้านที่ตนต้องการ แต่ชาวบ้านบางคนไม่ยอม สารวันจึงบอกว่าจะทำอะไรตอนนี้ไม่ได้ เพราะสารวัตรและนายอำเภอคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของตนอยู่ แต่ก็มีวิธีการแก้ไข โดยการให้คนทำเขื่อนกั้นน้ำไว้ เมื่อชาวบ้านข้างล่างไม่มีน้ำใช้ ก็ต้องพากันอดตาย และจะต้องขายที่ดินให้ตนอย่างแน่นอน เหมือนใจแสดงโดยดวงชีวันโกมลเสนซึ่งเป็นเมียคนใหม่ของกำนันได้ยกเครื่องดื่มมาให้กำนัน กำนันได้แนะนำให้รู้จักกับสารวันและดวงดี พอดีตาบทิพย์ก็เข้ามา กำนันจึงสั่งให้ตาบทิพย์ไปดูแลเขื่อนกั้นน้ำไว้ ไร่ของชาวบ้านจะต้องมาตายหมด ชาวบ้านได้แต่นั่งปรับทุกข์กัน รำไพมาที่ไร่เห็นน้ำแห้งผิดสังเกตจึงได้ไปดูทางต้นน้ำเห็นตาบทิพย์และพวกกำลังเอาดินถมเขื่อนอยู่จึงตะโกนบอกให้ตาบทิพย์ปล่อยน้ำตาบทิพย์ไม่ยอมเพราะตนถมในเขตไร่ของตนจันแจ่มน้าสะใภ้ของฝนพบเข้าและพารำไพกลับเพราะไม่อยากให้ไปหาเรื่องกับพวกนั้นตาบทิพย์สั่งให้ทุกคนดูแลเขื่อนไว้และได้ขับรถออกมาแต่เผอิญรถเกิดเสียกลางทางพวกชาวบ้านแถบนั้นก็เข้ามาพบแต่ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือเพราะทุกคนเกลียดกำนันฝนผ่านมาจึงช่วยเข็นรถให้กับตาบทิพย์รำไพเห็นเข้าจึงโกรธมากหาว่าช่วยศัตรู และที่ร้านค้าในหมู่บ้านสงบกำลังยืนซื้อของอยู่สารวันจึงเข้ามาหาเรื่องสงบลำไพก็เข้ามาช่วยไว้สารวันจึงเข้ามาปั้มลำไพฝนจึงออกมาช่วยไว้ทันและไล่พวกสารวันกลับไปหมดสงบไม่พอใจที่ฝนเข้ามายุ่งฝนไปที่ซ่องของอรชรเพื่อพบรองปรึกษาเรื่องช่วยชาวบ้านขณะที่กำลังเดินคุยกันอยู่นั้นก็มีคนร้ายลอบยิงแต่ไม่ถูกฝนจึงกระโจนเข้าไปทางเสียงปืนพบถมยากำลังวิ่งหนีฝนจึงจับตัวถมยาไว้ได้และนำไปที่ร้านค้าฝนซักไซ้ถมยาต่อหน้าขุนดวงดีและสารวันถามว่าใครเป็นคนใช้ให้มาฆ่าแต่ถมยาไม่ยอมบอกพวกของสารวันรู้ตัวจึงเดินออกไปข้างนอกฝนจึงปล่อยตัวถมยาทางฝ่ายสารวันขุนและดวงดีจึงฆ่าถมยาเป็นการปิดปาก พวกชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนต่างก็พากันร้องทุกข์ที่บ้านในอำเภอ รำไพได้วิ่งมาบอกว่าสงบถูกยิงตายที่หน้าบ้านของกำนันสารวันมาทวงเงินค่าจ้างสงบแต่กำนันไม่ยอมให้ได้ไล่สารวันและขุนออกไปจากบ้านด้วยความเจ็บใจสารวันจึงฉุดตาบทิพย์ฝนจึงเข้ามาช่วยไว้ทันฝนและตาบทิพย์ต่างก็เข้าใจในความรักซึ่งกันและกัน รุ่งเช้าที่บ้านของกำนันก็เกิดการฆ่ากันขึ้นเพราะกำนันหักหลังกับพวกตะวันกำนันจะถูกยิงพร้อมกับเหมือนใจฝนจึงพาชาวบ้านไปพังเขื่อนกั้นน้ำได้สำเร็จท่ามกลางความดีใจของชาวบ้านและสารวันก็ได้ถูกดวงยิงตายเพราะคนที่ทำความชั่วได้รับกรรมคนที่ทำความดีก็ได้รับผลดีตอบแทนดวงดีบอกทุกคนว่าแท้ที่จริงแล้วฝนคือนักสืบ FBI ที่จบมาจากเมืองนอกมาสืบเรื่องคดีที่พ่อและแม่ของตนถูกฆ่าตายนั่นเองเรื่องของเรื่องก็จบลงเพียงเท่านี้ และนี่คือเรื่องย่อหนังไทยกับภาพยนตร์ไทยเรื่องฝนเดือด จากงานกำกับของชุมพรเทพิทักษ์ ที่หนังออกฉายในปีพ.ศ. 2522 ก็จะจบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง Cinemaya Studio ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยเรื่องย่อหนังไทยสปอยโฆษณาทางวิทยุในอดีตและคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ